เนาะ
ใช่
อืม เพลงของโฟร์ทเยอะไหม
ครับ เยอะครับจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ตอนนี้
เพลงของโฟร์ทชื่อว่าอะไรลูก
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
นี่
อ่า
อยู่เฉยๆก็น่ารักไหม
อ่า
น่ารักบ้างไอ้เจ้าบ้า
อ่า
อยู่เฉยๆก็น่ารักนะครับ เจมีไนน์ล่ะเพลงชื่ออะไรครับ
น่ารักขนาดนี้เอาเอาเอาอะไรมากมาครับ
อ่า
เอาอะไรว่ามา
เธอ พูดใหม่อีกทีหนึ่งพูดชัดๆอะไรนะ
เอาอะไรว่ามาเด้
อ่า เอาอะไรก็ว่ามา ดังนั้นในเมื่อเพลงของทั้งคู่มันดังขนาดนี้นะครับ
อย่า
วันนี้เราก็เลยจะมี challenge นิดหน่อยเป็น dance challenge แต่จะให้ทั้งคู่อะเต้นเพลงตัวเองมันก็ทำไม
น่ารักขนาดนี้
อ่า อ่า อ่า
ก็คือทำได้
บอกเลยนะจ๊ะ ถ้าเต้นไม่เป็นแล้วเต้นทันก็คือเก่งมาก เพราะว่าสอนเร็วมากจ้ะนะคะ พร้อมไหม เดี๋ยวจะให้เพลง
พร้อมมาก
ให้เจมีไนน์เต้นก่อนในเพลงของโฟร์ท
ได้ครับ
เพราะเจมีไนน์ดูมั่นอกมั่นใจมากว่าเต้นเป็นแล้ว
อันแรกคือยังไงนะ
อ่า
เออจำได้แล้ว
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
และนี่คืออยู่เฉยๆ อ่า
เป็นไงล่ะน้อง
ครับ
ถามเจ้าของเพลงก่อน เป็นไงบ้างครับ
ครับถือว่าโอเคอยู่หาได้
ทำได้ดีไหมเต็มสิบให้กี่คะแนน
ทำได้ดีมาก ให้สักแปดแล้วกัน
เฮ้ยแปดได้ไงอ่ะ
เหลือไว้สองเมื่อกี้ยังบอกว่าหนึ่งเลย
ผ่านไหมทุกคนผ่านไหม
อ่าพลาดแล้วครับ
เต็มสิบให้กี่คะแนน
เฮ้ย
ผ่าน
เฮ้ย ยัง
เออ เออ
ลำอะไรวะ
ปรบมือ
ลำอะไรอ่ะ
เจ้าของเพลง เขามีส่วนผสมของท่ารำไทยเก๊กอยู่ด้วยคุณโอเคไหม
สงสัยเขาติดมาจากคอนเสิร์ตเขาลำมวยมา
อ๋อ
อ๋อลำมวยมา
เออมี
มันค่อนข้างที่จะงงๆนิดนึงท่าเจมีไนน์ครับ
แล้วพอได้ไหม
แต่ว่าก็พอได้อยู่นะ
อ่า พอได้ไหมครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่เต็มสิบให้
ได้
อ่า
เต็มสิบให้ร้อยจ้า
เป็นไงล่ะ
ขอบคุณมาก
รู้เลยว่าพิธีกรก็ลำเอียงจ้ะ รู้เลยจ้ะเจมีไนน์ผ่านไหมอย่างนี้
ผ่านก็ได้
ผ่านไปเลย
ผ่านไหม
ผ่านเลยไม่
ผ่านไปเลย
ผ่านครับไปถึงผ่านไปเลยไม่ต้องเต้นอีกแล้วแบบนี้นะครับอ่ะปรบมือจ้า
ต้องเต้น
น่ารักมากๆนะครับบอกเลย